หรือว่าท่านสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยวันนี้จริงๆภรรยาภรรยาท่านก็มาด้วยนะครับภรรยาจากเขตก็มาเอาไม่ได้มานะครับ
เปิดแล้วนะพี่
นะครับ เรามาอยู่เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานเรา สักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ขอเวลาเตรียมความพร้อมบนเวทีสักครู่หนึ่ง และท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้ทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก มีการแสดงชุดพิเศษครับ สองโอ้โหสองชุดด้วยกันนะครับชุดแรกนี้ให้ชื่อว่าโหสามชาติ นะครับเป็นการแสดงของเด็กๆอนุบาลจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก พร้อมไหมครับเด็กๆพร้อมไหมเอ่ย พร้อมแล้วพร้อมยังครับพร้อมแล้วนะ เสียงเจี้ยวมาแต่ไกลเลย ทางออกพอดีเลยใช่ไหมครับ เด็กๆออกมาไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ทหารนี่ก็เป็นฮีโร่ของชาตินะครับก็อยากให้พวกเราเนี่ยง่ายๆก็คือเคยหาดอกป๊อปปี้นะเป็นการแบบว่าช่วยเหลือ
นะครับเราให้เวลา
ไม่ได้มีรายได้
สักพักหนึ่งนะครับ ท่านผู้เกียรติครับงานยังจะมีขึ้นต่อเนื่องอย่างที่ทราบกันมาตั้งแต่ต้นนะครับและสำคัญก็คือวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายใต้ชื่องาน สาม กุมภาประชาร่วมใจผ่านศึกทั่วไทยเทิดไทยองค์ราชันนะครับดังนั้นเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครับ เอาละครับเราให้ลูกหลานเราออกมาก่อนดีไหมเอ่ย ขอสักหนึ่งนาทีให้ลูกหลานออกมาก่อนดีไหมครับ เอาละครับท่านผู้เกียรติครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเด็กๆอนุบาลจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครับ การแสดงชุดนี้ชื่อชุดโหสามชาขอเสียงปรบมือครับ
นะคะที่ไปจำหน่ายดอกป๊อปปี้ก็จะเริ่มขายแต่วันที่ สิบเก้า